สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรีวิวถุงมือนะครับผมจะเป็นของ Alpine นะครับ เป็นรุ่น SMX 1 Air นะครับผม ถ้า One Air Series One Air เนี่ยครับ สังเกตได้ตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องระบายนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ช่องระบาย เดี๋ยวเรามาดูที่วัสดุภายนอกกันก่อนนะครับ บริเวณนิ้วมือตรงนี้นะครับ จะออกแบบเป็น 3D Net นะครับ 3D Net เนี่ยก็ช่วยดักอากาศนะครับ ให้อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับผม ซีรีส์ Air ด้วยนะครับ ก็ยาวถึงด้านในเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผม ด้านในก็เป็น 3D Net เหมือนกันนะครับ อากาศถ่ายเทได้ดีครับผม วัสดุนะครับจะเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับ ผสมกับไนลอนนะครับ แล้วก็มีเส้นใยของ PVC นะครับ ก็มั่นใจครับ เนื้อเหนียวทนแรงขีดข่วนนะครับ ใช้งานได้ดีเลยครับผม ลักษณะด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ elastic นะครับ เนื้อบางนะครับ ไม่ร้อนไม่อับชื้นแน่นอนครับ ก็จะออกแนวถุงมือสไตล์แบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ จะเป็นแนว racing หรือว่าจะเป็นพวกสาย stunt อย่างนี้ก็ได้นะครับผม ลักษณะการ์ดนะครับ การ์ดคาร์บอนแข็งแรงมากครับผม เดี๋ยวมาดูส่วนด้านฝ่ามือนะครับ จะเห็นลักษณะที่มีหนังผสมด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนังแพะนะครับ เนื้อนุ่มครับ สัมผัสดี รุ่นนี้ touch screen ได้นะครับ touch ได้นะครับ ตำแหน่งนี้ก็ touch ได้นะครับ touch ด้านนี้นะครับ ก็จะเอานิ้วแตะด้านข้างรูดได้นะครับผม บริเวณอุ้งมือนะครับ อุ้งมือช่วงนี้นะครับ จะเป็นหนังกลับนะครับผม แล้วก็จะบุตรงส่วนนูนๆตรงนี้นะครับ สังเกตเห็นตรงนี้ 2 จุดนะครับ ก็จะเป็นซิลิโคนครับผม support เวลาเราลงนะครับ เวลาเราลง เวลาเรากระแทกนะครับ ตรงนี้นะครับผม support ได้ดีเลยครับผม มาดูที่ส่วนของการ์ดนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นหนังนะครับ หนังแพะเช่นกันนะครับผม การ์ดเป็นการ์ดคาร์บอนเคฟล่านะครับ มั่นใจเรื่องความแข็งแรงได้เลยครับผม บริเวณระหว่างนิ้วนะครับ ช่วงหัวแม่มือนะครับผม หัวแม่มือกับนิ้วชี้นะครับ ก็จะมีเสริมแผ่น support นะครับ ลักษณะจะเป็น PVC หนืดๆนิดๆนะครับ ให้กระชับเวลาจับแฮนด์นะครับ ส่วนของหนังกลับจะตั้งแต่อุ้งมือช่วงนี้นะครับผม ยาวมาถึงนิ้วก้อยเลยนะครับ ช่วยจุดที่ต้องสัมผัสบ่อยๆนะครับ ก็เสริมความหนาเข้าไปครับ ยืดอายุการใช้งานให้ทนนะครับผม สายรัดนะครับเป็น TPU นะครับผม TPU สาย Velcro นะครับ ลักษณะของ TPU นะครับ ก็ยืดหยุ่นให้ตัวได้นะครับ ไม่กรอบไม่เปราะง่ายนะครับ ตรงนี้ ให้ตัวง่ายครับ TPU ก็คือจะไม่อมฝุ่นนะครับ ลักษณะนี้ให้ตัวได้จะไม่แข็งไม่ล้างมือนะครับ ตรงนี้จะเป็นโลโก้นะครับ ตำแหน่งนี้โลโก้ครับผม เดี๋ยวจะทดลองใส่ทดลอง touch ให้ดูนะครับผม โอเคครับ ใส่เรียบร้อยนะครับผม ข้อสั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ Airflow ก็คืออากาศจะถ่ายเทได้นะครับ ตัวการ์ดนะครับดูนะครับ ด้วยที่เป็น 3D Net นะครับ อากาศจะไหลเวียนดีครับผม อากาศผ่านดีใส่แล้วจะไม่อับชื้นนะครับ ด้านข้างก็เป็นอิลาสติกนะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตจะเห็นนิ้วนะครับ นะครับ จะไม่อับชื้นเลยครับ ใส่สบายนะครับ แถบสัมผัสตรงนี้ก็ดีนะครับผมหนืดครับ จุด support นะครับ จุด support บริเวณอุ้งมือนะครับ เวลาลงนะครับ จะป้องกันเรื่องตรงตำแหน่งของข้อต่อได้ทุกจุดเลยนะครับผม ลักษณะของการ์ดตรงนี้ก็จะเป็น poly นะครับ เนื้อ poly นี่จะ support แรงกระแทกได้ดีนะครับผม ป้องกันเรื่องข้อต่อนะครับตำแหน่งนี้นะครับก็จะมีซิลิโคนเสริมอยู่นะครับผมตรงหัวแม่มือนะครับ เดี๋ยวจะลอง touch หน้าจอให้ดูนะครับ อย่างนี้นะครับผม หรือว่าจะเล่นลักษณะนี้ ก็ใช้งานสะดวกนะครับ เดี๋ยวนี้ถุงมือก็ส่วนใหญ่ก็ต้อง touch screen ได้กันหมดแล้วนะครับ จิกก็ได้ครับ โดยรวมถือว่าสัมผัสดีเลยนะครับผม touch ง่ายใช้งานง่ายครับ พูดถึงเรื่องการสวมใส่นะครับ ตรงฝ่ามือนะครับ support เป็นหนังแพะทั้งหมดนะครับผม หนังแพะนะครับ เสริมตรงนี้จะเป็นหนังกลับอีกชั้นหนึ่งนะครับ การใช้งานยาวนานแน่นอนครับ Velcro ปรับระดับได้นะครับผม เดี๋ยวจะให้ลิงก์รูปเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ ลักษณะหลาย ๆ มุมนะครับผม โอเคครับ ถ้าอยากเห็นรูปมุมไหนเพิ่มเติมยังไงนะครับ สอบถามมาที่น้องแอดมินได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ